พร้อมแล้วไปกันเลย มื้อนี้ก็เดินทางอีกแล้วจ้า เดินทางไปไสวะติ เดินทางไปอุบลจ้า อีพ่อจะไปเฮ็ดธุรงธุระอยู่อุบล ส่วนคนน้อยว่าแต่ขึ้นรถก็หลับเลย มาถึงแล้วจ้า อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี มาถึงนี่ก็ช่วงเที่ยงละ หิวข้าวหลายหลาย อีแม่มาแวะร้านเดิมร้านประจำจ้า หมูกะทะ อันนี้ก็สิเป็นโรงเรียนที่อีแม่เคยเรียนแต่น้อยๆ เนาะจ้า แล้วก็เป็นสวนสุขภาพ ถ้าอีแม่บ่ได้มาอุบลบ่ต้องแวะร้านนี้ ถ้าบ่แวะนี่บ่ ส่ำมาบ่ฮอดอุบลอีหลีเด้จ้า ต้องเป็นร้านขาประจำอีหลี ร้านนี้แซ่บอีหลี แซ่บคักแซ่บแน่ ไปกินไสก็บ่แซ่บส่ำร้านนี้ ส่ำร้านที่เจ้าของกินตั้งแต่น้อยๆ เนาะจ้า กินยามใดก็บ่เบื่อ ไปไสไปไกล อยู่ไสอยู่ไกลปานใดก็ต้องแวะมากินถ้าได้มาบ้าน ผู้ใดอยู่วารินก็จะฮู้ดีล่ะ ร้านนี้เป็นร้านเก่าร้านแก่พุ้นล่ะ แต่ก่อนเพิ่นก็อยู่แถวสวนสุขภาพล่ะ บัดนี้เพิ่นก็มาสร้างใหม่อยู่นี่เนาะจ้า ใกล้ๆ กันนี่แหละ อยู่ในซอยนี่แหละ มาแล้วเนาะจ้า ก็คิดฮอดเด้ คิดฮอดไผ บางทีคิดฮอดยายเนาะจ้า แต่กี้กับยายหน่อยเนาะ ก็พาลาวมาเนาะ พาลาวมากินเนื้อย่างนี่ล่ะ ก็จะมีแต่กี้เนาะ มีตู้คาราโอเกะ ก็สิหยอดเหรียญกินแล้วก็จิบน้ำชาไป แล้วก็หยอดเหรียญฮ้องเพลงไปนี่แหละ โอ้ย คิดฮอดผู้อยู่บนฟ้าเด้ เป็นจั่งใดแน่เนาะ หลังจากหมูกะทะเฮาได้มาเนาะจ้ะ อีแม่ก็จะต้มป้อนคนน้อยก่อนเนาะจ้ะ เพิ่นก็ทรงสิหิวอยู่ดอก หิวคักหิวแน่ ป้อนอิหยังกินก็กิน อีแม่ก็สิเอาหมูเนาะจ้ะ หมูต้มกับไอ้ปูอัดให้เพิ่นกิน แล้วก็ตับ ซุมื้อนี้บ่คนน้อยบ่กินนำได้เบิดซุสิ่งซุอย่างเลยจ้ะ โอ้ย แม่นบ่ล่ะ เด็กน้อย 9 เดือนกินนำได้เบิด แม่เฮ็ดหยัง แม่กินอิหยังก็กินได้เบิดทุกสิ่งทุกอย่าง หลังจากคนน้อยกินแล้ว แล้วก็มาเป็นตาอีแม่ตั๊วบัดนี้ อีพ่อบ่ก็กินแล้วตั้งแต่อีแม่ป้อนไอ้คนน้อยแล้วเนาะ บัดนี้ถึงอีแม่ก็โซยผู้เดียวตั๊วบัดนี้ โอ้ย แซ่บหลาย คิดฮอดเด้ คิดฮอดยายเด้เนาะ แต่กี้พาลาวมาดู ซุมื้อนี้ โอ้ย ไปอยู่ไสล่ะเนาะ คนบนฟ้าเนาะ กินอยู่นี่ก็คิดฮอดลาวอยู่เด้อ ยังคิดฮอดคือเก่านั่นแหละ ก็ลองเบิ่งติ จักแซ่บบ่แซ่บ สั่งชุดใหญ่ แต่ว่ากินอยู่สองคน ปกติชุดใหญ่นี่มันจะกินสี่ถึงหกคนเนาะจ้ะ เบิดจ้า กินสองคน ป๊าด กินหลายบ่หลายก็ลองเบิ่งล่ะ กะยังว่ามันหิว มันหิว อีแม่บ่ได้กินข้าวเช้ามาเนาะจ้ะ ก็เดินทางมาเลย ก็เลยหิวคักหิวแน่ ว้าย ก็ลองเบิ่งแล้ว นี่บ่เขาเอิ้นกินช้างก็บ่เหลือ กินเสือก็บ่ยั้งนี่แหล้ว หิวคักหิวแน่เนาะ ว้าย หลังจากเฮากินหมูกระทงหมูกระทะเสร็จสรรพเป็นที่เรียบร้อย ก็ไปเฮ็ดธุรงธุระ แม่ก็บ่ได้ถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งดอกจ้ะ เพราะว่าหยังว่าติ คาแต่เอาคนน้อยก็เดินทางกลับ ก็จะกลับทางพุ้นล่ะจ้า เครื่องในก่อนจะกลับก็สิแวะซื้อของนะจ้ะ ซื้อของไปฝากช่าง ก็สิมีเหล้าไห กุนเชียงไปฝากย่า แล้วก็ซื้อเส้นก๋วยจงก๋วยจั๊บ หมูยอไปต้มก๋วยจั๊บกินเนาะ ร้านนี้ก็เป็นร้านดังของอุบลพุ้นเด้อ แม่ฮ้ายมายามใดก็ต้องแวะ บ่แวะบ่ได้ มื้อแลงนี่ก็ต้องมีเมนูก๋วยจั๊บแท้ๆ มาเบิ่งคนน้อย ป๊าด เด็กน้อย 9 เดือนนั่งกลางเลยจ้า คัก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  ม่วนคักอีหลีเด้ โอ้ย หลังจากนั้นเนาะจ้า ฮอดท่าวารี บัดนี้ก็ซื้อหยังว่าติ ซื้อบักพร้าวเนาะจ้า บักพร้าวน้ำหอมกับวุ้นบักพร้าว แล้วก็ซื้อนั่นไปฝากย่า ซื้อหยังว่าติ ซาลาเปาไปฝากย่าเนาะจ้า ป๊าด ของเต็มคักเต็มแน่ อาจจะถ่ายอันยากแน่เนาะจ้า เพราะว่ามือหนึ่งก็จับ
น้อยอยู่ บัดนี้เมือคักเมือแน่ กลับคักกลับแน่แล้วล่ะจ้า คือสิบ่ได้แวะอิหยัง ก็จะผ่านพระใหญ่เนาะจ้า สาธุให้ลูกเดินทางปลอดภัยเด้อ